สบ,บายดีป่ทุกคนเมื่อนี้ยมาแกดินคือเก่าประกับเต็กคู่ใจกำลังเอารถจกลงนอนเัย ฮู้น้ำมันอะนะพ่หวัวจอ,อกยี่นีแหละไม่แพกได้พ่อเดี๋นวนะ ก็เขาผูา้บานผมแล้วใครสื่อกัอบใครฮะจังหวะเ้อะผมมันใจ

không được nữa, trời hẹn như vậy à? Rất nhiều hao một giờ. บอกข้างหน้าลากงางรถเของ ไนี่น <m> ่าจะลงบุได like <ock> ้บ <ock> ุได้ดองกันใช่บุได้เดียวเนียเราจงบอล้มล็อกเราด้ามดเลยฮะข้าบึงนนร์ชักลงเนียวเนี้ยในดินน่ะกแล้วมันง่วงกุแล เาต้องใช่ใช่ลุกไดูลุกกนี่เออก่อสิทธิวิธีศาสนาเราขอข้ามาพันจังอยเด็ดจะลัมากห้ไหจะลมาใไหมนะลงหน้าเราจุกคนชิได้ปะจะเด้ไหมมันกัแหงอยู่เล ต้นแรกแหกมันหลักจบเฮ้ยยะจะใส่ลายเด้อเป๊บไม่ได้ดอกอันเนี้ยลมมันอะเขาบอกยังไงนึงเด้อดินบวมมันอะ điểm bùa nè, điệp điên nó theo đi ạ, có bùa đâu Tớ nha ông nội, để pin Tớ nha ông à Khóa này thiểu điều <laughs> Chị bè hỏi <họ> gì đây <laughs> Bớt nào dẹp dù này Lông bớt hôm nay chúng buổi lèn hàng Tớ nha ông à Cô qua phục vụ luôn thưa ขาบขางเนาะขับขาขงถอ,อกเลยขนาดนี้นนะ ห้องไม่แรงนะหน้าพี่มันจะได้เที่ยวดี่นั่นได้ดอยูยูยูสองยูสามเราคนมือคันอดีวมา Farhan อยู่ทงกันคคเก่าายเขา่ายหรอจับวจับจเล็สเ็ chúc cũng bắt ui mọi nhà dạ, nó chắc hẹn đi chẳng phát thải rồi chút đâu anh em tao khoai cái này đó phát thải không khai ổ ở... rồi ก็ดคงอกระไรีบาร์ันบอ้แหวนดอกป๊อบป๊อบนอนคนกดขาแกกระไดนนั่งละบ้านหดนัดวจกับเปลี่ยนหัวสีหัวสีตายอดีภา้ขึ้นเบิง ก้องกังเบอ่อนี่โอหามาขึ้นบุบีใช้หัวได้เปลี่ยนออกนามากพี่อยู่เชิงใช้หัวได้เปลี่ยนอนนนอกนะเนี่ยหัเปลี่ยนออกนะถือว่าเป้งน,นี่เปนหันวเสียดอบแด ข่าอวนะตัวงเงีเรานอนเอะทุกคนได้จากเที่ยวเกดินไปเอาละจุกใหญ่ไปมือนอนจุกบได้ลดลมเหมืนเฮมาเกลดจุกหน่อยต่อ

ไดนทางมันใหญ่อยู่แล้อแม่รถก็เที่ยวเออยัดแป้นเขาบอกให้เที่ยวเพราะว่าก้อนช่อทางดำนะมันเป็นดินเขามันเป็นดินพาพาสวนเขาได้ยี่ห้กบก้อนช่อทางดำนะมันเป็นดินเขาเจ้ามันไม่เป็นทางนะตระน้ค่างไหน จังวะเจ้าเตันหัวตันบ่จักขัดเงินเนหมดจบหน่อยเต็บวงเต็มบวง,บวงดินให้หน้ากรลเคียรปัญหากันเห็ดทาง Một hèm à, của được. Được được. đi hèm có hai bên anh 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 cho anh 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 บึนก <S 々> ัะจกเราแคตราคาสื่อรัสื่อมาแปดแสนแปดแสนด้วเจ็ดแสนป้ายนี่แหละเจ็ดแสนบาทเราวดึงไม่แล้งดึงถอยไปพอแล้ว đồ thèm เซตวิวจักจเกอแน่นอนจักรถูบูดกับถูบูนดังเตี้ยอยู่เห็นดินได่เนี่ยถบูแคดโอ้กไเเลยมาทุกคนออกเมื่อยหร่ดินะ คิปตัวนี้เขาถ่ายตัวจากชิปรถรถจุกไงรถโกมสุขิดแหวนนะ กนคนมาหอดบนถอกเข้าบระเทศไทยตอนเขามารถหลายบราอยากกินเจ๊ซับกันเลยชุบๆพอจับกล่องตลอดจะทายกันดังปั๊บเบาอือ ประมาณสาพอแล้วถ่ทยเรถ่ายเก็บงานเงิยเท่าไหร แล้วออกก่อนคลิปนี้ถากไว้สักนิดซะก่อนเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าก่อนบ๊ายบาย